หวานเป็นลม ขมเป็นยา สุภาษิตไทยคำนี้ ถ้าผมยกให้เป็นนิยามของมะระขี้นกก็คงไม่มากเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณของมะระขี้นกกันให้มากมายครับ เพราะว่าทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวผมเองนั้นชอบนำยอดแล้วก็ผลอ่อน ของมะระขี้นกมารับประทานเป็นผักสมุนไพรนะครับ แม้ว่าจะมีรสขมอยู่บ้างแต่ก็ไม่ขมมากนัก มันก็เลยเกิดไอเดียนะครับว่าถ้าเกิดเราจะปลูกมะระขี้นกไว้บริเวณบ้านของเราเนี่ยนะครับ มันก็คงจะดีเหมือนกันครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ มันก็เป็นผักสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอยู่แล้ว ส่วนตัวเองก็รับประทานเป็นประจำนะครับ เมื่อเกิดความคิดแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยนำผลสุกของมะระขี้นกที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ ผลมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ
นี่เป็นลูกที่สุกนะฮะของมะระขี้นกนะฮะ ลูกมันก็จะเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็เมล็ดก็จะเป็นเมล็ด สีแดงนะครับ แดงจัดมากเลยนะฮะ ซึ่งเราสามารถนำไปเพาะเป็นต้นกล้าต่อได้นะครับ
เราต้องล้างเมือกแดงๆออกก่อนนะครับ จากนั้นก็นำไปฝังในดินนะครับ ไม่นานมันก็จะงอกขึ้นมาแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมะระขี้นกนั้นเป็นพืชเลื้อย เมื่อมันโตขึ้นนะครับ เราก็ต้องทำค้างให้กับมะระขี้นกได้เลื้อยนะครับ มันจะได้เจริญเติบโต แล้วก็ที่สำคัญครับ ไม่เลื้อยสเปะสปะ ส่วนการทำค้างมะระขี้นกก็เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนะครับเราสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญจะต้องเหมาะสมกับพื้นที่ภายในบริเวณบ้านของเราด้วยครับ รับรองได้ครับไม่เกินสองเดือนเพื่อนๆจะได้รับประทานยอดแล้วก็ผลอ่อนของมะระขี้นกแน่นอนครับ มะระขี้นกเป็นพืชที่ปลูกง่าย ดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนศัตรูของมะระขี้นกก็มีอยู่บ้างนะครับ เป็นประเภทเพลี้ยสีเหลืองๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละครับ
ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูนะครับ เราก็จะเห็นสภาพ ของใบมะระนะครับ เหมือนว่าถูก อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาดูด ความชื้นแล้วก็คลอโรฟิลล์บนใบของมะระหายไปเลยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามันก็กำลังจะตายนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะเกิดจากเป็นโรคหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ปรากฏว่าวันก่อนครับ คุณแม่ผมเนี่ย ท่านมาเก็บยอดมะระแบบแบบนี้นะครับไปลวกครับท่านก็มาสังเกตว่าใต้ใบเนี่ยจะมีแมลงอยู่นะครับเป็นแมลงชนิดหนึ่ง เนี่ยนะฮะ สีเหลืองๆนะครับเนี่ย นะครับ เกาะอยู่ใต้ใบนะครับซึ่ง มันก็ เหมือนจะไข่หรืออะไรสักอย่างนะฮะมีจุดขาวๆด้วยนะครับเนี่ยครับ แล้วมันก็ทำให้ใบเนี่ยนะครับ สีซีดนะครับแล้วก็สีเขียวๆของใบก็หายไปเลยนะครับเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นแมลงที่ดูดนะฮะสั่งหามันสักหน่อยนะฮะ <laughs> นะครับ เนี่ยครับผมก็เลยต้องมาพลิกดูว่าแต่ละใบเนี่ยมีแมลงสีเหลืองๆเนี่ยเกาะอยู่หรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะ แก้ปัญหานะครับ ป้องกันไม่ให้มันไปกินใบอื่นๆต่อนะครับ
ถ้ายอดของมะระขี้นกแตกเยอะๆ กินไม่ทันครับ เราก็นำไปแบ่งเพื่อนบ้านได้นะครับ โดยเฉพาะการมอบให้กับผู้สูงอายุ หลายท่านนี่ชอบนำไปลวกกินกับน้ำพริก อร่อยที่สุดเลยละครับ
ยอดมะระขี้นกนะครับที่ผมตัดเมื่อเช้านี้นะครับได้ประมาณสามสิบกว่ายอดนะครับซึ่งสามารถนำไปลวกนะครับ กินเป็นผักนะครับกับน้ำพริกนะครับแล้วก็ เป็นผักที่มีประโยชน์นะครับซึ่ง มะระขี้นกนี้เราก็รู้กันดีนะครับว่าเป็น ผักที่มีประโยชน์โดยเฉพาะคนที่ เป็นเบาหวานนะครับช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับแล้วก็มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ นี่นะครับแต่ว่าผมกินมา สองสาม มื้อแล้วนะครับ ไอเนี้ยนะครับจะนำไป ฝากนะครับเพื่อนบ้านนะครับให้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับให้ท่านได้รับประทานนะครับแล้วก็เป็นการผูกมิตรด้วยนะครับ